Hello say hi สบายดีทุกคนจ้า เช้าของวันศุกร์เนาะ บรรยากาศดีดีเนาะ หมอกปกคลุมผาทุกคน แดดกำลังแบบส่องออกมาเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นนะ มื้อนี้เราจะพาทุกคนออกล่าเนาะ พายเรือเก็บหอยกันจ้า มาแต่ละเทื่อบ่พลาดเนาะที่จะไปเก็บหอย มายามใดต้องไปเก็บยามนั้นเนาะ อื้อ ตำแจ่วส้มบ่ เฮ็ดก้อยหอยบ่ ต้มหอยจ้ำแจ่วส้ม ทุกเมนูแม่นเลิศที่คิดมาอยู่ในหัว บ่ว่าจะเป็นปิ้งหอยอิหยังหลายๆอย่างเนาะ ตอนนี้เราก็ใกล้ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเนาะ จะพาไปเก็บอยู่แถวๆพุ่น เพราะว่าหอยจะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คุณสามีก็จับกระคุลงเก็บหอยไปเลยสิจ้ะแม่ เราก็บ่รอช้าเนาะ พายเรือไปเองเข้าพุ่มผักเกษตรไปเลยสิจ้ะแม่ แต่นางก็บ่คิดที่จะยอมแพ้เนาะ พายไปเอง พายไปพายมาก็พายเป็นทุกคน เออ เดี๋ยวฟ้ายังมีฟ้าเนาะ บ่เฮียมันสิเป็น พัดว่าคุณสามีเอิ้นใส่ มารับข้อยแหน่ มารับข้อยแหน่ เพิ่นว่า เราก็ เออ เดี๋ยวไปรับได้อยู่นะ จั่งใดก็สิไปรับได้อยู่นะ พายเรือส่ำนี้หนึ่งว่าซั้นเดะ สุดท้ายก็มารับท้าวจนได้เนาะ อืม คิดว่าสิบ่ได้เมือบ้านแล้ว เพิ่นว่าสิได้ลอยน้ำมันกลับเองล่ะ ในที่สุดเราก็มารับจนได้เด้อจ้า อย่าประมาทท่าขี้เมี่ยงเด้อ เห็นว่าบ่มีเรือก็ได้นะ เพิ่นก็ไปเก็บผักบุ้งเก็บหอยไปท่า เดี๋ยวเราพาไปเก็บบ่อนที่ว่ามัน
แหมสามีเก็บผัก
น้ำตื้นทุกคน เดี๋ยวเราลง
ไปหาที่เธอแบบนี้
ลงเก็บเองเด้อจ้า
นี่นะ
มาฮอดน้ำตื้นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่งทุกคน ตัวนี้บ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เอาว่าส่ำกัน เออ ก็บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหลายหลายหอยก็ได้ พายไปอีกหน่อยหนึ่งว่าซั่น
ล่าสุดพายเหือเห็นเกิบ
เห็นเกือบขาดว่าซั่น
ขาด
ที่เอาเมื่อดังไฟ
เสียวเมื่อเอาไว้ไฟดังฟืน
โอ้บ่มักได้ปานใดเนาะเราก็ได้
เอาเมื่อไว้เอาไว้ไฟบ่มักได้ปานใด
ล่าสุดถ่ายแต่คลิปลืมเบิ่งเลยว่าน้ำเข้าเรือเกือบ
แป๊บเดียวเว้ย
ท่วมเบิดเรือจมตายทั้งสอง โอ้ย คุณสามีก็ว่าถ่ายแต่คลิปหั้นแหละเนาะ บ่เบิ่งบ่ฟิตน้ำออกแหน่เพิ่นว่า ใครแต่บ่แดดสโมลี่ทั้งสองเนาะ บ่เป็นหยังข้อยพายเรือเป็นเออข้อยลอยน้ำเป็น
อืมผมเบิ่งไปทาง ใช่เออเออผักบงหลายๆทุกคนขั่วนี่แซ่บๆเมื่อวานนี้พ่อปู่เก็บไปให้ขั่วกับแบบกับแซ่บนะทุกคนมันมาอุ้มหุ้มกันอยู่แถวนี้ทุกคนเห็นบ่อ้าเนาะนะเต็มเลยพุ่นนะบักหลายๆโอ้ยังมียังมียังมีอือหือ ล่าสุดก็ขู่หัวเอาไปทุกคน ที่ว่าเขาเจอบักละอ้าตกใจเนาะหอยมันห้องอีดท่านลงวาง ล่าสุดเก็บกล่องมาก่อนทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาตัวใหญ่ก่อนเดี๋ยวมันบ่เห็น น้ำเริ่มขุ่นแล้วเขาเหยียบไปแล้วน้ำเริ่มขุ่นแล้ว ตัวใหญ่แห้งเนี่ยโอ้โห กองไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปซอกต่อทุกคน โอ้เจออีกแล้วโอ้ เจออีกแล้วอู้ว้าว กองไว้กองไว้ หอยนี่เซิงกันหลายๆ เจออีกแล้วจ้าแถวนี้เนาะ อืม เห็นอีกแล้วจ้าทุกคน โอ้ยตัวบักใหญ่แหง จะแซ่บนะต้มจำเจียวสุ่ม เห็นอีกแล้วจ้า ยั่ว ยั่วๆเนาะอืมมันลี่ตามนี่ทุกคน ลืบนี่นะ ที่หน่วยบักใหญ่ วางลง ไปใช้หมดแล้วทุกคน หอยเก็บเมี่ยนนี่ เดี๋ยว อืมบักใหญ่ทุกคนมันลีนะ
เก็บมาไหมทางนั้นก็ยังมี
หอยเนาะอืมได้หลายแฮงทุกคน ได้เกือบเต็มกระคุเนาะจะหน่วยใหญ่ๆนี่ไปต้มเนาะตำแจ่วส้มแซ่บๆมาฮอดเฮือนก็บ่รอช้าดังไฟต้มหอยไปเลยสิจ้าแม่ อ่าทุกคนพอพอปูเพิ่นไป ยามหนูเนาะเพิ่นได้หนู โอ้ หนูตัวบักใหญ่ๆหนูหยังก็เบ็ด
หนูหวาย
หนูหวาย ตัวบักใหญ่
ข้างในเนาะ